Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะ และรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบคุณผู้ชมค่ะความสวยเนี่ยไม่เข้าใครออกใครหรอกนะคะ วันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปเลยจะมาตามถามเซเลบริตี้ค่ะแต่ละท่านว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเสพติดศัลยกรรมหรือเปล่า แล้วแต่ละคนเนี่ยเขาเริ่มศัลยกรรมตอนอายุเท่าไหร่ อยากรู้มากเลยอ่ะก๊อฟแก๊ปเนี่ยไม่รู้จะแพ้พวกเขาหรือเปล่านะคะ ความสวยเนี่ยแต่ยังไงขอบอกเลยค่ะ
คือต้องรู้มะ
ว่าก๊อฟแก๊ปเนี่ยไม่ยอมค่ะ เพราะว่าเสริมตลอดทุกสามเดือนโบท็อกเนี่ยตลอดค่ะ จะดูไหม
แหมแหมเรื่องอยากรู้อยากเห็นและถนัดนักเชียวและถ้าอยากรู้แล้วก็ต้องถามพวกชีและฮีเหล่านี้ดูกันละกันนะครับ
พี่เป็ดคะพี่เป็ดเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่หน้าตึงมากเลยนะคะ
พูดประชดป่ะ
พูดจริง จะถามพี่เป็ดว่าพี่เป็ดเนี่ยมีการศัลยกรรมตรงส่วนไหนบ้างหรือเปล่า
เราก็ดูแลโดยเลเซอร์ เพราะพี่กลัวกลัวเข็ม คือถ้าไม่กลัวเข็มป่านนี้หน้าตึงไปนานละ คือยอมเหี่ยวยอมเหี่ยว
พี่เป็ดค่ะพี่เป็ดไม่เข้ากับสกู๊ปหนูค่ะหนูขออนุญาตเลิกสัมภาษณ์ได้ไหมคะพี่เป็ดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาวมั่นนะคะ คือสวยอยู่แล้วแต่ไม่ศัลยกรรม เพราะฉะนั้นนี่ต้องโชว์หน้าตัวเองนิดนึงค่ะ กล้องค่ะซูมนิดนึงค่ะ มั่นไหมคะ
มั่นก็ <laughs> มั่นก็คือได้แค่เนี้ย
แต่ก็สวยอยู่
นี่สามีฉันรักสามีฉันหลงก็พอแล้วอย่า
คนไหนอะสามี
คนโน้น
อุ้ยกล้องแผ่นเลยโอ้ยตามติดตามติดตลอดเลย เชื่อแล้วแหละว่าสวยจริง
โอ้ยตึงเป๊ะๆเลย หูนะครับ เอ้าพักสักครู่ละช่วงหน้า ไปดูความงามของท่านอื่นๆกันต่อ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
เฮ้ยคันหน้าจังเลยสงสัยขนหมาครับคุณผู้ชมที่บ้านก๊อฟแก๊ปเลี้ยงหมา โอ้ยไม่ใช่ขนหมาค่ะคุณผู้ชมไหมค่ะก๊อฟแก๊ปเพิ่งรอให้ไหมมาอุ้ยหลุดแล้วเหรออยากสวยอยากสวยอ่ะสวยแบบนี้รันเนี่ยก็ยังจะมาหลุดอีก ตอนนี้ค่ะไปตามถามเซเลบริตี้กันต่อค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยศัลยกรรมตั้งแต่อายุเท่าไหร่ รู้หมดเลยว่าร้อยไหมอย่าเข้ามาใกล้สิไหมหลุด
ไหมหล่นนะไม่เท่าไหร่ละแต่ถ้าหน้าเหี่ยวแล้วก็แย่เลย
สวัสดีค่ะพี่ชูชัยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกี่ทีก็หน้าเป๊ะตลอดพื้นเดิมดีหรือว่าพึ่งหมอคะ
พื้นเดิมดีสิพื้นเดิมดีสิเราเป็นคนข้างในก็สวยนะเราก็ออกมาข้างนอกทำบุญก็เยอะ
นี่ค่ะเขาเรียกว่าผลบุญส่งให้สวยนะคะแต่ต้องถามพี่ชูชัยก่อนรู้จักการศัลยกรรมครั้งแรกในตอนอายุเท่าไหร่คะ
ครั้งแรกก็ต้องประมาณน่าจะสี่สิบมั้ง
ทำอะไรก่อนอันดับแรกคะ
ก็โบท็อกอะไรประมาณนี้ก็มีไปเกาหลีบ้าง
ศัลยกรรมส่วนไหนที่รู้สึกว่าเจ็บสุดแล้วก็เยอะสุดแล้วในชีวิต
ตอนนั้นไปเกาหลีนะนอนทำสิบเอ็ดชั่วโมง
แปลงเพศแปลงเพศ
เอาไม่ <laughs> ถ้าแปลงได้ก็ดีนะถ้าแปลงได้ก็ดีนะเพราะตอนไปทำไม่กะไปทำนะ
อ้าว
กะไปดูแล้วก็ทำคนแรกเลย
ทำอะไรบ้าง
สิ่งบางอย่างให้เหมือนอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
หมดไปเท่าไหร่ครับพี่ชูชัย
ล้านกว่าบาท
โอ้โหตอนนี้สะดืออยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่เดิม <laughs> ทำแล้วถ้าดูดีขึ้นแล้วมีความสุขทำไปเถอะครับ
แล้วคุณหมอกี้อังคนางล่ะครับเสพติดศัลยกรรมกับเขาบ้างไหม
ความสวยค่ะ กับแรงโน้มถ่วงนะคะ อยากถามนิดนึงค่ะหมอกี้ค่ะ รู้จักการศัลยกรรมครั้งแรกในตอนอายุเท่าไหร่คะ
ตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้มาหมดเลยอะค่ะ
ปลอมปลอม
ค่ะปลอมค่ะ <laughs> ตรงไหนที่ไม่ได้ทำมาก็มีบ้างค่ะ สมัยนี้นะคะ ก็ต้องมีแบบธรรมชาติด้วย พึ่งคุณหมอด้วย
แล้วจุดไหนที่ทำมาแล้วแบบเป็นการผ่าตัดแบบว่าใหญ่ๆ
ทำตาสองชั้น ไม่ถึงกับหมวยนะ ก็คือแบบซ่อนใน
หลบในตอนไหนเดี๋ยวพูดเสมือนนมหายเลย
แค่นี้นอกนั้นก็ธรรมชาตินะ
เฮ้ยสุดท้ายค่ะ ให้มองกล้องค่ะ แล้วโชว์ผิวหน้านิดนึง
เกินหน้าเกินตา Bangkok Gossip กระซิบ